สีสันข่าววันนี้ที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับต้องบอกว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุรินทร์นะครับที่นี่เลยนะครับเขามีหมู่บ้านช้างและเขาก็มีการประกอบพิธีโบราณนะครับที่ชื่อว่าทำเชือกประกำพิธีนี้ก็คือการคล้องเท้าช้างป่านั่นเองนะครับจะเป็นอย่างไรติดตามดูด้วยกันเลยนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับหมอช้างจากทางภาคเหนือและหมอช้างชาวจังหวัดสุรินทร์จำนวนมากนะครับเขามาร่วมกันชมการสาธิตการทำเชือกประกำจากหนังควายโดยหมอช้างรุ่นสุดท้ายของหมู่บ้านช้างบ้านตากลางตำบลกระโพอำเภอท่าตูมครับนี่เป็นกิจกรรมที่สำคัญนะครับที่หมอช้างเขาจะถ่ายทอดความรู้สู่คนรุ่นหลังสำหรับหนังประกำหรือว่าเชือกประกำมีลักษณะเป็นเชือกที่ทำมาจากหนังควาย3เส้นมาฟั่นให้เป็นเกลียวยาวประมาณ 30-80 เมตรโดยแต่ละเส้นนั้นจะใช้หนังควายจำนวน3ตัวใช้สำหรับเป็นบ่วงบาทคล้องเท้าช้างป่าในยามที่ไม่ได้ออกไปโคนช้างนั่นเองนะครับหนังประกำนี้จะถูกเก็บรักษาไว้ที่ศาลประกำซึ่งการทำหนังประกำนั้นทางหมอช้างจะต้องทำการเซ่นผีประกำก่อนแล้วก็ห้ามไม่ให้สตรีแตะต้องเชือกประกำเด็ดขาดโดยม้วนเป็นวงกลมเล็กๆไว้ที่ศาลประกำรอการนำไปใช้ในการโคนช้างต่อไปนั่นเองครับ
ลงใต้กันบ้างไป